บ มาพบกับมูลมีพาแซ่บ Channel หรือว่าอย่างน้อย บ่ว่าทั้งช่องเพจ ช่องยูทูบคือเก่าเพียงเนาะ ขอบพระคุณอย่างสูงที่พี่น้องให้เกียรติติดตามเข้ามารับชมแต่ละคลิปๆ ขอบพระคุณอย่างสูงที่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้นำพี่น้องเนาะ จากช่องน้อยๆของคนบ้านนอกของนา สร้างช่องน้อยๆอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่าน ช่วงนี้กำลังลอยคออยู่กันทะเลอยู่พี่น้อง คันพ่อพี่น้องบ่เข้ามารับชมแต่ละคลิป คลิปก็บ่ฮอดฝั่งฮอดตอนำเพิ่นง่ายพี่น้อง ยังบ่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่นอยู่ เอา มื้อนี้อย่างน้อยพาพี่น้องมากินข้าวกับป่นกุ้งพี่น้อง มื้อนี้บ่ก้อยพี่น้อง ป่นเอา คืออยากกินป่นกุ้งพี่น้อง ป่นกุ้งกับผักชี กับหมากถั่วพูพี่น้อง กับหมากแตง ได้หมากมะระขี้นกหน่วยเดียวพี่น้อง กับแมงล่ะ กับผักกระโดน ผักกระโดนบ้านพี่น้อง ขาดบ่ได้ มาพี่น้องมาแซ่บๆกันพี่น้องมา แซ่บๆนำกันกับเมนูนี้ หอม ป่นใส่ใบผักแพวพี่น้อง ลองเบิ่ง เห็นเขาเจ้าใส่ใบผักแพว กลมกล่อม แซ่บเป็นตาหน่าย อย่างน้อยไปให้คุณพี่น้อง ใส่แบบมีน้ำ ไก่กับกวนกวนพี่น้อง หมากกระเจี๊ยบอ่อน หมากกระเจี๊ยบอ่อนกินดิบก็ได้ ไก่กวนพี่น้อง ไก่มันหาลาย จิตตอดเข้าในกระติบ แซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้อง แซ่บอีหลี อย่างน้อยได้บ้านลอย ลองป่นมันก็น่าว่าซั่น กินก่อนก็กินพี่น้องเนาะ ต้มน้ำฮ้อนพี่น้อง มาไปแลกของฮ้อน มาคนเฮ็ดรั่วพี่น้อง เอาอยู่บ่ อยู่ในหั้นมีอยู่ เขาไปเอา ผักกระโดนเขาเจ้าว่าต้นใดมันแซ่บบุ้งจะกินพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง แล้วมาหยุบมาจำกัน แซ่บจับ กินหยังก็บ่คือกินอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง แซ่บดี ผักแต่ละผักพี่น้องเข้ากันครับพี่น้อง กับป่นกุ้ง หมากมะระหน่วยเดียวกับแมง ผักกระโดนมันแซ่บพี่น้อง มันบ่ฝาดดอก แมงไม้มัก ถืกบักพริกลูกโดดพี่น้อง มาพี่น้องมา มาคุยนำกัน เข้ากันนะพี่น้อง ป่นกุ้งใส่ผักแพว ได้กินผักหยังผักหยังพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้หน้าผักพี่น้อง ผักในสวน มาพี่น้องมา มาม่วนผักชีลาวใส่กัน ไก่กะกวนพี่น้อง อ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ พาพี่น้องกินอาหารบ้านๆเด้อก่อน กินหยังก็บ่แซ่บคือกินอาหารบ้านๆเท่านั้นพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาอยู่นำกัน กุ้งพี่น้อง ป่นก็แซ่บ ก้อยก็แซ่บพี่น้อง ตำก็แซ่บพี่น้อง ยุบนำกันพี่น้องมา บักถั่วพูถั่วปียังพอได้เล็มกินอยู่พี่น้อง เพราะว่าพูดภาษาอีสานบ้านเฮาว่ายังพอได้เล็มพี่น้อง เพราะมันยังแตกยอดออกมาอยู่ แซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้อง แซ่บสุดๆเลยพี่น้อง ป่นกุ้ง อากาศบ่พี่น้องมื้อนี้ งาดลมพี่น้อง แดดจัด ฮ้อนพี่น้อง เข้าฮ่มก็เย็น ถืกแดดฮ้อนเหื่อไหลพี่น้อง อากาศเป็นพี่น้องทางบ้านอย่างน้อยเนาะ เมื่อคืนนี่หนาวเย็นพี่น้อง หนาวน้ำหมอก เอามาเป็นอย่างน้อยพาพี่น้องมากินป่นกุ้งพี่น้อง เอาอีกเมนูหนึ่งพี่น้องเนาะ ป่นกุ้งอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องเนาะ เกิดเห็นแต่ข้าวที่ไปหาสอนนำห้วยนำฮ่องพี่น้อง มันบ่ได้หลายก็มาป่นสู่ลูกสู่เต้ากินเพียงเนาะ พ่อแม่เพิ่นป่นสู่กิน มื้อนี้อย่างน้อยป่นพี่น้อง กุ้งนี่ก็มีทั้งก้อย มีทั้งป่น มีทั้งตำพี่น้อง หลายเมนูพี่น้อง เฮ็ดได้ มีบักถั่วพูกับ บักถั่วปีกับพี่น้อง ยังได้กินพี่น้อง ถั่วพูถั่วปี ก็มีผักชี มีบักแตง มีผักกระโดนพี่น้อง ผักกระโดนบ้านพี่น้อง ผักกระโดนตามป่าตามดอนพี่น้อง พี่น้องครับ เห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดไลค์ให้นำพี่น้องเนาะ กับมูลมีพาแซ่บ Channel บ่ว่าทั้งช่องเพจ ช่องยูทูบพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณอย่างสูงเด้อพี่น้องเอ๋ย ที่เข้ามารับชมแต่ละคลิป คลิปให้มูลมีพาแซ่บ Channel พี่น้อง หรือว่าอย่างน้อย ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตาม ให้แฮงอกแฮงใจสู้ต่อไปพี่น้องเนาะ ยังบ่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่นอยู่ ยังรอความเมตตาและสงสารจากพ่อพี่น้องเข้ามาติดตามรับชมแต่ละคลิป คลิปพี่น้อง ยังช่วงนี้ลอยคอกลางทะเลพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่า 2 ปีแล้วพี่น้อง สร้างเข้ามานี่พี่น้อง ย่างเข้าปีที่ 2 แล้วพี่น้อง ยังบ่เห็นผลสำเร็จอยู่กับ ช่องยูทูบพี่น้องเนาะ ทุกช่อง ทุกอย่างพี่น้องที่อย่างน้อยเฮ็ดอยู่บ่ผ่านเด้อพี่น้อง ทั้งโลกโซเชียล แต่ละอย่างแต่ละอย่างพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจั่งพบกันใหม่ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บจะมาเบียดเบียน นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นเงินแสน สวัสดีครับ